นี่ดังๆอยู่ที่ นะฮะแดนกระทิงจังหวัด
ลำปางครับ
ลำปางนะครับ ตอนนี้นะฮะก็มาที่ กระทิงปฏิบัติธรรมนะครับนี่แลนด์มาร์คที่เที่ยวแห่งใหม่ใช่ไหมครับดังๆครับ
ครับ
เราจะไปกราบพระปณีรัตนะ ประติมากรรมนะครับ
ครับทางนี้เหรอ
นี่เป็นพระพุทธเจ้าปางสมาธินะครับดังๆครับ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธมณีรัตนะนะครับปางสมาธิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นแลนด์มาร์คที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับเรือนจำกลาง จังหวัดลำปางนะครับนี่เป็น หนองกระทิงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับไปเลยครับ
ครับ
นี่เราจะพาพวกเราไปที่ไบซันนะครับ
ไบซันดุ
ครับ ภาษาอังกฤษกระทิงว่าไงครับนะครับ
ไบซัน
ไบซันนะฮะ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับนะครับดูสิครับ มันดุดุมากเลยนะครับกระทิงดุนะฮะ
มันดุจริง
โอ้ตัวเบอร์เริ่มเลย
เหมือนหมูป่า
ไบซันนะ กระทิงใหญ่นะฮะ ดังๆชอบไหมครับ ชอบกระทิงไหมครับ
ไม่เอาอะครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เหมาะกับเป็นตัวช้างอีกครับ
อ๋อชอบช้างเหรอ ดังชอบช้างเหรอ
ไม่ได้เหมาะกับควาย
ครับ อันนี้เป็นอะไรครับชิงช้านะครับ
ชิงช้าเล็ก
ชิงช้าเล็กนะฮะไหนทำยังไงครับ โอ้โหเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่แดนกระทิงจังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
ครับ
น้ำหนัก
การถ่วงน้ำหนักเหรอครับ
ถ่วงน้ำหนัก น้ำหนักเบาหรือน้ำหนักหนัก
ชิงช้านะ
ถ้าพ่อ ก็จะหนักที่สุด หนักประมาณ10
เราเห็นไก่แล้วนะครับเดินนะครับนั่นจะพาเราไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ
ครับ
ไก่ภาษาอังกฤษว่าไงครับ Chick
Chicken
Chicken นะ
หรือว่า hen
Hen นะ Hen เหรอฮะ Hen หรือว่า chicken เหรอฮะ
Hen เป็นไก่เหมือนกันครับ
ครับ แล้วถ้าไก่งวงล่ะครับ
ไก่งวงก็เป็น
เป็น chicken เหมือนกัน
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไก่อะไรทำไมมันมีขนที่เท้าด้วยอ่ะ ดูสิ
น่าจะเขาแต่แก่แล้วมั้ง
เฮ้ยทำไมมีขนที่เท้าด้วย นี่นะฮะ น่ารักวันนี้ดังๆก็จะมาให้อาหารน้องหมานะครับพันธุ์อะไรนะครับ
พันธุ์บีเกิลครับ
บีเกิลนะครับโอ้โห น่ารักนะฮะดูสิฮะ เป็นเอาไปใกล้ๆเลยครับ วางใกล้ๆครับเดี๋ยวมันกระเด็น เอามากินเลย มีตั้งหลายตัวนะครับตัวละกี่บาทครับนั่นนะครับ
100 6,500 6,500
6,500 น้องหมาเล่นฟุตบอลด้วยนะครับน้องดังครับดูสิครับ
ครับ
น้องหมามีฟุตบอลนะฮะ น้องหมาเล่นฟุตบอลด้วยเห็นไหมดังโอ้โห ดูสิครับแย่งฟุตบอลกันใหญ่เลยนะครับโอ้โห
เตะฟุตบอลแบบชาวโลก
ครับ น้องหมานะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะครับนั่นนะครับ doggy เหรอครับ
ว่า dog เฉย
dog เฉยๆนะครับเอาใส่เลยครับเอาอาหารใส่เลยครับ
ๆมันไม่ใส่แล้วครับ
สงสัยมันอิ่มแล้วนะฮะ เอาวางใกล้ๆเลยลูก
เอาวางไว้ก่อน
วางใกล้ๆครับเดี๋ยวมันกระเด็นเดี๋ยวมันกระเด็น ไม่สนใจเราเลยตอนแรกนึกว่าแพะนะครับ กลายเป็นน้องหมานะครับ doggy ดูสิมันไม่กัดนะครับดังๆเนี่ยดู doggy
เอาอาหารเตรียมไว้ก็ได้อันนั้นอ่ะ
เตรียมไว้ก่อนมา แล้ว doggy
หมา
มาดังๆดูเนี่ย เห็นไหม รูปที่หัวมันอ่ะมันไม่ทำอะไรใช่
มันดุไหมอ่ะ
ไม่ดุ เห็นไหม
เอาถ้าเด็กมันก็ดุดี
doggy อ่ะตัวนั้นด้วยตัวนั้นถูกมัดทำไมอ่ะ
ฮะ
ดันไปจับหัวมันหน่อยสงสารมันเร็วๆ นี่มันชอบแบบนี้มันชอบเกาแบบนี้
มันเกาทำไม
doggy
เอาโมโม่
bye bye ให้อาหารกระต่ายนะครับ
แล้วจะใส่
โอ้โหมีอาหารไก่ด้วยอาหารกระต่ายด้วยใส่ตรงนี้ครับ
ไม่ได้ ฮะ
หยิบไปเลยหนึ่งถุง ดังให้อาหารไก่นะฮะ ให้ทีละเล็กๆครับ เดี๋ยวรอมันเพื่อนมันมาก่อน ไก่ภาษาอังกฤษเรียกว่า chicken และอะไรอีกนะ
เห็น
hen นะ มาละมาละ แหล่งเรียนรู้นะฮะของการเลี้ยงสัตว์ ไก่นะฮะ ต่อไปเป็นอะไรครับนะครับ กระต่ายนะครับกระต่ายภาษาอังกฤษเรียกว่าไงครับ
Rabbit house.
Rabbit นะ Rabbit House บ้านกระต่ายนะครับ เทลงตรงนี้เหรอครับ
ครับ เป็นรูครับ
โอ้โหกระต่ายเยอะแยะเลยนะฮะ
ท่อละเป็นท่อครับ
เป็นท่อนะ
ใส่ในถังขยะให้ตรงๆ จริงสงสารพี่
ที่ห้าคืออาหารปลานะครับ
อาหารปลานะครับวังมัจฉานะครับไปเลยครับ
มันมีกี่
โอ้ปลาอะไรครับนะครับ
ปลาคาร์ฟครับ
ปลาคาร์ฟนะครับโอ้โห มันจะให้อาหารปลานะครับ เกาะที่เรานี่ครับเกาะที่เรานี่ครับ ดูสิครับ โอ้ปลาคาร์ฟมากินเยอะแยะเลยนะครับ ปลาทับทิมนะครับ
ทับทิมแน่นอน
แดนกระทิงนะครับจังหวัดลำปางนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ สนุกมากเลยนะครับมี adventure แต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ
เป็น
ดังเห็นช้างแล้วนะครับดังชอบช้างเหรอครับ โอ้โหนี่ช้างอะไรครับนะครับ ช้างแอฟริกาหรือเปล่าครับเนี่ย
แอฟริกาแน่นอน
มันแข็งเหรอ
มัน
อะไรครับ
เขามันแข็งครับ
ใบสั้นนะฮะโอ้โห
มันแข็งทั้งหมดเลยครับ
ครับ เมื่อกี้ดังๆขึ้นขี่คอมันนะฮะ กลัวนะ
ไม่บอกตั้งแต่แรกอะครับ แค่ผม
ใบสั้น
เอาเท้าผ่านไปตรงเนี้ย
ครับระวังมันระวังตกนะ มันตกนะ ใบสั้นนะฮะ อะไรนะฮะ
อันนี้คือฐานไต่เขานะครับ
ฐานที่8ใช่ไหมครับทั้งหมดมีกี่ฐานครับ
ฐานที่7ครับ
ฐานที่7นะครับดังๆสาธิตให้เราดูหน่อยครับขึ้นไต่เขานะครับทำไงครับ
ทั้งหมด มีฐาน15ฐานครับ
15ฐานนะครับ
เยอะเหมือนกันนะครับ
จับเชือกครับ จับเชือกแล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับ ดูสิครับ ดูนะครับนักไต่เขานะครับนี่ครับ
นักเตะ นินจาหรือเปล่าเนี่ย
ครับ โอ้ซาโตรินะครับ
ท่านมาหาท่านแล้วข้าเป็น
จับเชือกด้วยนะครับจับที่เชือก
นินจาวิชาหายตัว
กำลังจะพิชิตแล้วนะครับดูสิครับ
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
โอ้โหดังๆพิชิตฐานได้แล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ด้านบนมีอะไรบ้างครับ
มีที่นั่งครับ
มีที่นั่งเหรอครับ
ครับ โอ้เต็มอยู่
อ๋อมีทางลงทางนี้เหรอครับ
ครับซานเบอรี่
ด้านบนมีอะไรบ้างครับ
มีที่นั่งเต็มเลยครับ
มีที่นั่งเหรอครับนี่เป็นฐานที่เท่าไหร่ครับ
ด่านที่7ครับ คือด่านที่สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับด่านสุดท้ายนะครับที่หนองกระทิงนะครับ
แต่ แต่มันมีฐานที่อื่นๆ มันจะมีเหลืออยู่ไหมนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปฐานที่15นะครับ แล้วก็จะไต่เชือกนะฮะ นะครับ มีมดด้วยนะครับ เนี่ยครับด่านนี้จะมีมดด้วยนะครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วนะฮะ ต้องปีนไวๆนะครับ ไม่งั้นมดมันจะกัด โอ้มีมดด้วยนะครับ รีบๆไต่เลย มีบ้านบนต้นไม้นะครับ
ไป
ละ ลงมาดีกว่ามดแดง มันกัด
เฮ้ย
เร็วๆเร็วๆเร็ว ไปเจอมดแดงนะครับ มดแดงกัดนะครับ หยิบออกเลยหยิบออกเลย
เฮ้ย
ไปด่านที่15นะครับ เจอ ข้าศึกนะครับ
มดแดง
กองทัพมดแดงนะครับโอ้โห ต้องรีบลงมาเลยนะครับ นี่ ด่านที่15โหดมากเลยนะครับ
พ่อก็เดิน พ่อก็เดินเหมือนกันนะครับ
ครับ ด่านที่ต่อไปนะครับ เป็น
อุโมงค์
ด่านอุโมงค์นะครับ
เฮ้ยมดแดงวิ่งเร็วมาก
โอ้โหอุโมงค์ทะลุไปทางนู้นนะครับ แต่เราไม่เข้าไปดีกว่า เราจะไปด่านที่15ทางโน้นอีกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ
15
ตรงนั้นจะมีข้าศึกอีกไหมวะครับ
น่าจะเหมือนกัน
จะมีมดแดงอีกไหมครับ นี่เป็นที่นั่งพักนะฮะ
โอ้มีเวลาต้องฆ่ามดแดงอ่ะต้องให้มันออก
ด่านนี้เราจะไต่ขึ้นไปนะครับ ไต่ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
โอ้ยมันมีแต่มดดำไหม
มดแดงไม่มีนะมีแต่มดดำ
มดดำกัดได้ไหม
นี่คืออะไรครับ อาณาจักรของเล่นเหรอครับ ดังสุด แล้วก็มาเจอก้านกล้วยจนได้นะครับ โอ้โห
ข้าคือมหาราช
นะ
สามารถจัดการอยู่ตรงนี้ได้
โอ้มีหลายตัวเลยนะฮะ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่หนองกระทิงนะครับ
มีช้างอันเดียว
พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ แล้วก็มี นะฮะหลายด่านมากเลยครับสำหรับเด็กๆนะครับ
มีชบาแก้วด้วย
ชบาแก้วนะฮะ
ไปค่ะ
ดูสิครับ ผักบุ้งกำละกี่บาทนะครับ
5 บาท
5 บาทกำเบอร์เริ่มเลยนะครับ
ผักหวานเช้าไอ้อ้อผักหวานอ่ะ
นี่ครับ พากันมาซื้อได้นะครับ
ฐาน
นี่ที่แดนกระทิงนะครับลำปางนะครับ
6 บวก9เป็นเท่าไหร่เนี่ย
ผักปลอดสารพิษนะครับ <laughs> โอ้โหเบอร์เลอร์เลยนะครับโอ้โห
11 12 13 14 15
มัดละ5 บาทนะครับ โอ้โหมีมะเขือด้วย
โอ้ 15 ฐานนี่
ผักหวานก็มีนะครับ ผักหวานกี่บาทครับ
20 บาทครับ
ผักหวาน20 บาทนะครับดังนั้นครับ เอากี่ถุงดีครับ
โอ้
3 ถุง 50
3 ถุง 50เหรอครับโอ้ยเหมือนในตลาดเลยนะฮะ
ครับ
เอาเลยครับเอา3 ถุง 50ครับ
สามถุงเลย
3 ถุง
แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีทั้งหมด
มันมีมัน
โอ้ มีหลายด่านมากเลยนะ นี่
มีมันระเบิด
ร้านกาแฟก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้น ให้อาหารปลา อาหารน้องหมา แล้วก็มีแรบบิทด้วย
แล้วก็อาหารไก่
ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ แต่ว่าฐานยังไม่จบนะครับ ถึงฐานที่ 8
ครับ อัน
นี้เหลือ 6 2 3 4 5 เหลือเจ็ดฐานครับ
เหลือเจ็ดฐานค่อยมาใหม่นะครับ
ครับ
นี่อะไรครับ
นี่ซื้อผัก
ซื้อผักจากพี่เหรอครับ โอ้โห ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ครับ
คลิปนี้ลาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ